ข้อ 591 อกุศลธรรม มีโลภะเป็นต้นเหล่านี้ เป็นอันแปลกกันโดยความเป็นกิเลสคายช้าเป็นต้น ชื่อว่าเสมอเป็นอันเดียวกัน เพราะความเป็นเหตุแห่งความมืดมนด้วยประการฉะนี้ กิเลสทั้งหลายมีราคะเป็นต้น บัณฑิตพึงทราบว่าธุลี โดยความหมายตามที่กล่าวแล้ว ธุลีเหล่านั้นไปปาดแล้วจากจิตนั้นเพราะเหตุนั้นจิตนั้นจึงชื่อว่า วิระชัง ก็กุลบุตรผู้ใคร่จะบรรลุถึงวิรชจิตนั้น ไม่พึงให้อกุศลธรรม มีโลภะเป็นต้นเกิดขึ้น ในอารมณ์ทั้งหลาย มีอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งโลภะเป็นต้น พึงละเสียแม้ด้วยสามารถแห่งตทังคปหานะ เพราะว่าบุคคลใด ไม่ละอกุศลธรรม มีโลภะเป็นต้นเหล่านั้น ด้วยกุศลธรรมสักว่าตทังคปหานะ บุคคลนั้นย่อมประสบทุกข์ในข้อนั้นมีเรื่องเหล่านี้ ข้อ 592 ในกรุงเวสาลี มีช่างตัดผมคนหนึ่งเป็นคนมีศรัทธาเลื่อมใส ถึงไตรสรณะ ถึงไตรสรณะ สมาทานเบญจศีล กระทำกิจมีการปลงพระมัสสุและแต่งพระเกศาเป็นต้น ของอริยชนมีพระราชา และพระสนมของพระราชาเป็นต้น วันหนึ่ง เขาเมื่อจะไปทำงานในพระราชวัง พาลูกของตนไปด้วย ส่วนลูกของเขา ไปพระราชวังนั้น เห็นเจ้าหญิง ลิชวีองค์หนึ่ง ประดับตกแต่งเหมือนนางเทพอัปสร เป็นผู้มีจิตหลงรักด้วยอำนาจกิเลส ไปถึงบ้านแล้วอดอาหาร นอนกกเตียงด้วยคิดว่า เราเมื่อได้เจ้าหญิง ลิชวีนั้นจะเป็นอยู่ เมื่อเราไม่ได้จะขอตายบนเตียงนี้แหละ ลำดับนั้นบิดากล่าวกับเขาว่า พ่อ เจ้าอย่าทำความพอใจรักใคร่ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง เจ้ามีชาติต่ำ เป็นแค่ลูกของช่างตัดผม เจ้าหญิงลิชวีเป็นถึงพระราชธิดา ทรงสมบูรณ์ด้วยพระชาติ เจ้าหญิงนั้นไม่เหมาะสมกับเจ้า พ่อจะนำหญิงสาวอื่น ผู้สมกันด้วยชาติและตระกูลมาเพื่อเจ้า เขาไม่เชื่อถือถ้อยคำของบิดา ไม่ละราคะ แม้ด้วยธรรม เพียงตทังคปหานะ ได้ซูบผอมแล้วเสียชีวิตบนเตียงนั้นนั่นเอง เรื่องบุตรช่างตัดผมมาใน อรรถกถาสิงคารชาดก ในปฐมวรรคทุติกานิบาต ข้อ 593 ในอดีตกาลในกรุงพาราณสี มีพระราชาพระนามว่า กิตตวาสะ พระราชโอรสของพระองค์พระนามว่า ทุตะกุมาร ได้เป็นอุปราช แต่ในการที่พระกุมารนั้นประสูติ พวกโหรผู้ทำนายลักษณะ ทำนายไว้ว่า ขอเดชะพระกุมารนี้จะไม่ได้ น้ำดื่มสิ้นพระชน ฝ่ายพระราชารับสั่งให้ สร้างสระโบกขรณีไว้ที่ประตูพระนครทั้งสี่แห่ง และในที่นั้นๆภายในพระนคร เพราะทรงกลัวพระกุมารนั้นไม่ได้ดื่มน้ำ และจะสิ้นพระชน รับสั่งให้ทำประรำในที่มีทางสี่แยกเป็นต้น ให้ตั้งภาชนะน้ำ ดื่มไว้ทุกแห่ง อยู่มาวันหนึ่งอุปราชเมื่อไปพระราชอุทยานแต่เช้าตรู่ ทรงพบพระปัจเจกพุทธเจ้าในระหว่างทาง ฝ่ายมหาชนพบพระปัจเจกพุทธเจ้าก็นมัสการ สรรเสริญพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นทีเดียว และพนมมือต่อท่าน อุปราชนั้นกิ้วว่า คนเหล่านี้ ไปกับคนเช่นเรา ยังไหว้สรรเสริญพนมมือแด่พระสมณะโลนี้ แล้วลงจากช้าง แย่งบาตรจากมือพระปัจเจกพุทธเจ้า ทุ่มลงบนพื้นดิน เหยียบย่ำเสียพร้อมภัตตาหาร ใช้เท้ากระทืบให้แหลกเหลวเป็นจุณ พระปัจเจกพุทธเจ้ามองดูพระพักตร์ของอุปราชนั้น ด้วยดำริว่า สัตว์นี้วอดวายเสียแล้วหนอ ทีนั้นอุปราชนั้นกล่าวว่า สมณะเราเป็นโอรสของพระเจ้า กิตวาสะ มีชื่อว่า ทุถกุมาร ท่านโกรธเรา ลืมตาดูจะทำอะไรได้ พระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นผู้อดภัตตาหาร ไปยังเงื้อมชื่อนันทมูล ละกะโดยเวหาสะทันที ขณะนั้นนั่นเองบาปกรรมเผด็จผลแก่อุปราชแล้ว เขาเกิดมีความเร่าร้อนในสรีระ ด้วยรู้สึกว่า เราถูกไฟไหม้ ล้มลงในที่นั้นนั่นเอง น้ำดื่มมีประมาณเท่าใด น้ำนั้นทั้งหมด เหือดหายไป แม้เหมืองก็แห้ง เขาไม่ได้ดื่มน้ำ จึงสิ้นพระชนในที่นั้นทันที ไปบังเกิดในอเวจี อุปราชนั้นเป็นคนพาล ลุ่มหลงเพราะโมหะ อันโทสะประทุษร้ายแล้ว โกรธในคนที่ไม่ควรโกรธ ไม่ละโทสะ แม้ด้วยธรรมเพียงตทังคปหานะ ย่อมประสบทุกข์อย่างใหญ่หลวงด้วยประการฉะนี้ เรื่องทุตถกุมารมาในอรรถกถา ธรรมัททชาดก ในสตมวรรคทุกกนิบาต ข้อ594ชนทั้งหลาย ไม่ละอกุศลธรรม มีโลภะเป็นต้นเหล่านั้น แม้ด้วยธรรมเพียงตทังคปหานะ ประสบทุกข์แล้วด้วยประการฉะนี้ ส่วนผู้ละอกุศลธรรมเหล่านั้นย่อมประสบสุข ในข้อนั้นมีเรื่องดังต่อไปนี้ เมื่อครั้งอดีต พระเจ้าพาราณสีทรงมีพระราชโอรสสองพระองค์ ในสองพระองค์นั้นองค์พี่เป็นอุปราช เมื่อพระชนกสวรรคต ไม่ทรงปรารถนาราชสมบัติ จึงพระราชทานแก่องค์น้อง แล้วเสด็จไปยังปัจจันตประเทศ ทรงอาศัยตระกูลเศรษฐีตระกูลหนึ่ง กระทำการงานด้วยมือของตนเลี้ยงชีวิต ภายหลังเศรษฐีทราบว่าเขาเป็นพระราชกุมาร จึงไม่ให้ทำการงาน ปฏิบัติเขาด้วยการบริหารของกุมารทีเดียว ในการต่อมา จึงทูลพระราชกุมารนั้นว่า นาย พวกข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูท่าน ขอท่านจงส่งหนังสือไปถึงพระกนิษฐา แล้วให้นำสวยมาเพื่อพวกข้าพเจ้า พระราชกุมารได้ทรงกระทำอย่างนั้น ฝ่ายพระราชาตอบตกลง แล้วทรงแบ่งสวยเพื่อชนเหล่านั้น ลำดับนั้นแม้ชาวบ้านทั้งสิ้นก็กราบทูลพระองค์ว่า แม้พวกข้าพเจ้าก็จะถวายพลีแด่พระองค์เหมือนกัน ขอพระองค์จงให้แบ่งพลีแก่พวกข้าพเจ้าบ้าง พระราชกุมารนั้นทรงหนังสือไปถึงพระกนิษฐาเพื่อประโยชน์แม้แก่ชนเหล่านั้น ตั้งแต่นั้นพวกเขาได้ถวายพลีแด่พระราชกุมารนั้นนั่นแล ครั้งนั้นลาภเป็นอันมากเกิดแก่พระราชกุมารนั้น แม้ความทะยานอยากของพระองค์ก็เกิดมากขึ้น ในกาลต่อมาพระราชกุมารนั้นทูลขอชนบทนั้นแม้ทั้งหมด ทูลขอตำแหน่งอุปราช ฝ่ายพระกนิษฐาก็ได้พระราชทานแก่พระเชษฐานั้นแล อุปราชนั้นมีตัณหาพอกพูนขึ้น ไม่พอใจแม้ด้วยตำแหน่งอุปราช ทรงดำริว่าเราจะชิงราชสมบัติ มีชาวชนบทห้อมล้อมประทับยืนภายนอกพระนคร ส่งจดหมายไปว่า พระราชาจงให้ราชสมบัติหรือการรบแก่เรา พระกนิษฐาทรงดำริว่าเจ้าพี่นี้โง่เขลา ในกาลก่อนปฏิเสธแม้ราชสมบัติ มาบัดนี้ปรารถนาเพื่อจะชิงราชสมบัติด้วยการรบ ก็ถ้าเราจะฆ่าเจ้าพี่ด้วยการรบ คำครหาจะมีแก่เรา ประโยชน์อะไรของเราด้วยราชสมบัติ จึงได้ถวายราชสมบัติแก่พระเชษฐานั้น พระองค์รับราชสมบัติ ให้ตำแหน่งอุปราชแก่พระกนิษฐา เป็นผู้เป็นไปในอำนาจแห่งความทะยานอยาก ไม่ทรงยินดีด้วยราชสมบัติเมืองเดียว ทรงปรารถนาราชสมบัติสองสามเมือง ไม่ทรงเห็นที่สุดแห่งความทะยานอยาก ท้าวสักกะเทวราช ทรงทราบเหตุนั้น ทรงประสงค์จะให้พระราชานั้นสำเนียก จึงปลอมเป็นชาย หนุ่มเสด็จไปเฝ้าพระราชานั้นกล่าวว่า ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าเห็นเมืองสามเมืองมั่งคั่งพระพุทธเจ้าข้า จะชิงราชสมบัติในนครเหล่านั้นให้ได้ ด้วยอานุภาพของตน และถวายแด่พระองค์ พระองค์ควรรีบเสด็จไปอย่าเนิ่นช้า แล้วเสด็จกลับไปยังที่ของพระองค์ตามเดิม พระราชาตกอยู่ในอำนาจความโลภตรัสว่าดีละ ด้วยอานุภาพแห่งท้าวสักกะจึงไม่อาจจะทรงถามว่า ท่านคือใครหรือว่าท่านมาจากไหน จึงดำรัสสั่งให้เรียกหมู่อำมาตย์มาเฝ้า และทรงเล่าความนั้นแก่พวกเขา พวกอำมาตย์ทั้งหลายตรวจตาทั่วพระนคร ก็ไม่เห็นมานพนั้น พระราชาทรงถึงความโทมนัส ทรงดำริบ่อยๆว่า ราชสมบัติในพระนครทั้งสามสูญหายเสียแล้ว เราเป็นผู้เสื่อมยศใหญ่ ลำดับนั้นความเร่าร้อนในพระสรีระก็เกิดขึ้นแก่พระองค์ผู้ทรงตกอยู่ใต้อำนาจความทะยานอยาก เมื่อพระวรกายถูกความเร่าร้อนแผดเผา อาพาธคือการหมุนเวียนแห่งพระโลหิต ทำพระอุทรให้ปั่นป่วนเกิดขึ้น ภาชนะหนึ่งเข้า ภาชนะหนึ่งออก พวกแพทย์ไม่อาจเพื่อจะเยียวยาได้ ในขณะนั้นพระโพธิสัตว์ เรียนศิลปะจากนครตักกศิลา มาสำนักมารดาบิดาในนครพาราณสี สดับเรื่องราวของพระราชาประสงค์จะถวายการรักษาพระราชา เข้าไปเฝ้าพระองค์แล้ว ทูลถามถึงสมุฏฐานแห่งโรค พระราชาตรัสว่า พยาธิเกิดขึ้นเพราะอาศัยทยานอยาก ถ้าเธออาจเพื่อจะเยียวยาก็จงเยียวยาเถิด พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าขอเดชะ พระองค์อาจเพื่อจะได้นครเหล่านั้นด้วยความเศร้าโศกหรือ พระราชาตรัสว่าไม่อาจหรอกพ่อ พระโพธิสัตว์กราบทูลว่าขอเดชะ เมื่อเป็นเช่นนั้น เหตุใดพระองค์จึงทรงเศร้าโศกเล่า เพราะว่ามนุษย์จะต้องละทิ้งสิ่งทั้งหมดนั่นแหละ กระทั่งวัตถุที่มีวิญญาณ และวัตถุที่ไม่มีวิญญาณของตนเป็นต้นไป พระองค์ทรงยึดเอาราชสมบัติในนครทั้งสี่ จะทรงบริโภคถาดแห่งภัตทั้งสี่ จะบรรทมเหนือที่บรรทมทั้งสี่ จะทรงพระภูษาทั้งสี่คู่คราวเดียวกันได้ก็หาไม่ การที่พระองค์ตกอยู่ในอำนาจความทะยานอยากไม่ควร เพราะขึ้นชื่อว่าความทะยานอยากนี้เมื่อเจริญ ย่อมไม่ให้พ้นจากอบายทั้งสี่ แล้วถวายธรรมเทศนาแด่พระราชานั้นด้วยคาถา8คาถา มีเป็นต้นว่า กามังกามะยมานัสสะ ในกามชาดก พระราชาทรงสดับธรรมเทศนานั้น ทรงละตัณหาได้ด้วยสามารถตทางคปหานะ หายจากโลกแล้วตรัสว่า ท่านกล่าวคาถา8คาถา ทุกคาถาย่อมเป็นคาถามีคุณค่าเท่ากับพันคาถา ทรงบูชาพระโพธิสัตว์นั้นด้วยทรัพย์ 8,000 พระโพธิสัตว์ถวายธรรมแด่พระราชาอยู่นั่นแหละ ยังฌานมีโอทาตกะ โอทาตะกสิณเป็นอารมณ์ ให้บังเกิดในเศวตฉัตรของพระราชา ละราคะด้วยอำนาจ วิกขำพระณปหานะ ไม่รับเอาอะไรอะไรเลยถวายโอวาทว่า ข้าแต่มหาราชเจ้าขอพระองค์ จงไม่ประมาท ประพฤติธรรมเถิด แล้วไปยังป่าหิมพานต์ทางอากาศ บวชแล้วมีฌานไม่เสื่อม ได้เป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล้ว เรื่องพระราชาผู้เป็นไปในอำนาจตัณหาจบ ข้อ 595 เพราะเหตุนั้นกุลบุตรพึงปฏิบัติ ละโลภะเป็นต้นเสีย เพราะว่าเมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้ ย่อมอาจบรรลุ วิรชาจิตได้ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระเจ้าจึงตรัสไว้ใน มลสูตรว่า ก็บุคคลใด ละโลภะได้แล้ว ไม่โลภในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภ ความโลภอันอริยมรรคละไปจากบุคคลนั้น เหมือนหยาดน้ำกลิ้งตกจากใบบัวฉะนั้น อันหนึ่งบุคคลใด ละโทสะได้แล้ว ไม่ประทุษร้าย ในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความประทุษร้าย โทสะ อันอริยมรรคละไปได้จากบุคคลนั้น เหมือนผลตาลสุกหลุดจากขั้วฉะนั้น อันหนึ่งบุคคลใด ละโมหะได้แล้ว ไม่หลงในอารมณ์ อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลง บุคคลนั้นย่อมกำจัดโมหะได้ทั้งหมด เหมือนพระอาทิตย์อุทัยขจัดความมืดให้หมดไปฉะนั้นดังนี้ ข้อ596อรรถกถามลสูตรนั้นว่า บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่า โยจะโลพังปหันตวานะความว่า บุคคลใดละโลภะได้ ด้วยสมถะและวิปัสสนาตามสมควร ด้วยอำนาจตทังคปหานะ และวิกขำพนะปหานะ ในส่วนเบื้องต้นแล้ว เพราะเหตุที่ละได้อย่างนั้น ย่อมไม่โลภในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภ คือในอารมณ์มีรูปารมณ์เป็นต้นแม้ที่เป็นทิพย์ ซึ่งปรากฏด้วยอานุภาพแห่งวิปัสสนาอันมีกำลัง บาทพระคาถาว่า โลโภ วหิยเตตัณหา ความว่า โลภะ อันอริยมรรคละเสียได้ คืออันอริยมรรคละได้เด็ดขาด โดยส่วนเดียวนั่นแล จากบุคคลนั้นคือจากพระอริยบุคคล ถามว่าเหมือนอะไรตอบว่าเหมือนหยาดน้ำกลิ้งตกจากใบบัวฉะนั้น อธิบายว่าเหมือนหยาดน้ำตกไปจากใบปทุมฉะนั้น บาทพระคาถาว่า ตาละปักกังวะ พันธนาความว่า โทสะในจิตของบุคคลนั้น อันอริยมรรคละได้คือ อันอริยมรรคละได้เด็ดขาด เพราะความเกิดขึ้นแห่งญาณ อันสัมปยุตด้วยอนาคามิมรรค มรรคที่สาม เหมือนผลตาลหลุดจากขั้ว เพราะความเกิดขึ้นแห่งไออุ่นฉะนั้น สองบทว่าวิหันติโสความว่า บุคคลนั้นคือพระอริยบุคคล ย่อมกำจัดคือย่อมทำลายได้แก่ย่อมตัดขาด ซึ่งโมหะทั้งหมดคือไม่มีส่วนเหลือ ด้วยอรหัตตมรรค วงเล็บมรรคที่สี่ เหมือนพระอาทิตย์อุทัย คือขึ้นไปอยู่ขจัดความมืดฉะนั้น กถาว่าด้วย จิตปราศจากกิเลสเพียงดังธุลีจบ